ดังนั้นครับอาจารย์เอ๋ครับได้เวลาในการลดน้ำหนักการลงทุนหรือการถือครองหุ้นในกลุ่มแบงค์ได้แล้วหรือยังครับอาจารย์เอ๋ครับ
อาจจะเป็นในเชิง selective มากขึ้น แต่ว่าถ้าเราดูจริงๆเนี่ยตลาดจะ react กับราคาหุ้นกลุ่มแบงก์โดยทันทีคือผมเชื่อว่าแนวคิดเรื่องว่าดอกเบี้ยจะจบรอบแล้วหุ้นแบงก์อาจจะลดความน่าสนใจลงบางคนอาจจะตัดสินใจไปแล้ว
อืม
คือเดาทางไว้ล่วงหน้าแล้วอย่างน้อยเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเรียกว่าลดพอร์ตหนักๆไปเลยแต่อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าเริ่มทยอยขายออกมาก็ได้ เพราะว่า year to date หุ้นบางตัวก็ทำผลงานได้ดีกับเซ็ตเพราะเซ็ตเนี่ย
อืม
น่าจะปรับลดลง ร่วม 18 18 19% ซึ่งแย่ที่สุดในตลาดหุ้นของโลกเนี่ยแต่แบงก์บางตัวก็ยังบวกในอัตราที่ 10% 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังมีอยู่ฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นในเคสที่ว่าคนที่ไม่ดีก็ไม่ดีเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันแต่คนที่ดีเนี่ยอาจจะเรียกว่าเฉือนขายออกมาแล้วเพราะว่าอาจจะมอง catalyst ในการจะหนุนหุ้นแบงก์จากนี้ไปมันอาจจะไม่ได้มากมายอะไรอันนี้อาจจะเป็นผมอาจจะมองไปในแง่ที่ว่าเริ่มทยอยขายบางส่วนแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นว่า
อืม อืม
จะหักไปเลยเพราะว่าแบงก์เองกำไร ในปีหน้ายังโตแบบ10 กว่าเปอร์เซ็นต์และกำไรเชิง
อืม
quarterly เนี่ย เราคิดว่าน่าจะเห็น new high นะ new high ในไตรมาส 1 ปี 2024 ฉะนั้น
อืม
ยังไม่ได้หมดความสนยังไม่ได้หมดเสน่ห์เพียงแต่ว่าถ้าจะเทรดหุ้นถ้าพูดถึงเทรดนะไม่ใช่ในเชิงของการลงทุนเชิงพื้นฐานนะ
ครับ
ยอมรับว่าเมื่อดอกเบี้ยหมดรอบขาขึ้นเนี่ยกลุ่มแบงก์ก็อาจจะลดความน่าสนใจลงไปบ้าง นะครับ
อืม ครับอาจารย์เอกครับ บางโบกเนี่ยเขาออกบทวิเคราะห์ชัดเจนเลยนะว่าลดน้ำหนักการลงทุนหุ้นกลุ่มแบงก์ลงมาเพราะคาดว่าปีหน้าเนี่ยกำไรอาจจะโตสู้ปีนี้ไม่ได้ แล้วก็ยังกังวลเรื่องคุณภาพสินทรัพย์อีกด้วย หลักทรัพย์พายณวันนี้ ยังคงให้น้ำหนักการลงทุนหุ้นกลุ่มแบงก์มากกว่าตลาดเท่ากับตลาดหรือปรับลงต่ำกว่าตลาดครับอาจารย์เอ๋
เดิมทีก็มากกว่าตลาดแต่คำว่ามากกว่าตลาดนี่คือมันก็ก้ำกึ่งกันเพราะว่าเราแนะนำซื้อ4ถือ4มันไม่ได้แบบฉีกออกไปชัดเจนคือซื้อ4ถือ4นะครับถามว่าเป็นยังไงก็ยังไม่ได้ปรับไม่ได้ปรับแต่จริงโทนที่ผมมองเนี่ยผมไม่ได้มองแบบ super overweight อยู่แล้วคือมองคล้ายๆกับ slightly overweight มากกว่าแต่ก็เข้าใจได้ว่าถ้าเขาจะปรับมุมเนี่ยก็เป็นไปได้แต่ต้องดูงี้นะครับถ้าเรามองในแง่ของ overweight หรือว่า neutral เนี่ยถ้าเราดูปีนี้ เซ็ตแบงค์เนี่ยเสมอนะฮะคือเท่ากับเมื่อสิ้นปีที่แล้ว เท่ากันเซ็ตแบงค์นะแต่ว่า SET Index เนี่ย ลงมา 18% นั่นหมายความว่าจริงๆแล้ว performance ของแบงค์เนี่ยคือ outperform นะ ถูกไหมครับถ้าเราเซตเป็น benchmark ว่าเซ็ตจะเป็นยังไงก็ต้องถือว่า year to date แบงก์ยัง outperform set index อยู่นะครับส่วนเป็นยังไงเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของพิจารณาเหมือนกันว่า ยังไงแต่ว่าวันนี้เนื่องจากว่าเรายังไม่มีการปรับตัว rating เนี่ยก็ยังเป็น overweight แต่ว่าแน่นอนว่ามันก็ selective buy หุ้นที่เรามองว่าผลงานรวมถึงคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยก็ดูแล้วอยู่ในทิศทางที่โอเคและราคาหุ้นก็ยัง upside เอาเป็นว่าก็เป็น slightly overweight แล้วก็ยัง selective buy หุ้นแบงก์บางตัวเท่านั้นนะครับ
ครับก็มองเป็นกลางๆเชิงบวก แต่ว่าเน้นไปเลือกซื้อแบงก์บางตัวซะมากกว่านะไม่ได้แบบโห
ใช่ใช่ ใช่ครับ
บู เชียร์ซะแบบน้ำหนักเยอะมากๆเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ไม่ใช่แล้ว นะเป็นบวกกลางๆแล้วก็เน้นให้เลือกซื้อหุ้นแบงก์บางตัวซะมากกว่าประมาณนี้นะครับสำหรับประเด็นนี้
ครับ
นะครับ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับขออนุญาต นี่คือหนังสือ2เล่มล่าสุด ใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับเล่มซ้าย คัดสรรหุ้นจากงบการเงิน ส่วนเล่มขวาครับ อันเนี้ยน่าอ่านทั้ง2เล่มเนี่ย มันเป็นแนวพื้นฐานที่เราต้องรู้ครับเล่มขวาคือ Super Stock คนเขียนคือเคนฟิชเชอร์ครับ ผลงานใหม่ล่าสุด กลิ่นหนังสือยังหอมอยู่เลย จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับเพียงท่านเลือกสมัคร Money Plus ออนไลน์หลักสูตรที่1ถึง14แค่เพียงหลักสูตรเดียว ใน14หลักสูตรเนี่ยของเราอ่ะ ชมผ่านทาง Facebook กลุ่มปิดเนี่ย ท่านเลือกแค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษท่านจะได้รับหนังสือทั้ง2เล่มนี้ไปเลยไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องชิงโชคสมัคร Money Plus ออนไลน์ หลักสูตรที่1ถึง14แค่เพียงหลักสูตรเดียว ในราคาพิเศษ ได้หนังสือ2เล่ม พร้อมส่งเลยสนใจสแกน QR Code หน้าจอนะครับ หรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัว นะสนใจก็เชิญได้เลยครับ